อือหือ เอาแล้วไง เอาแล้วไงครับ มาในทีมโป้งเหน่ง โอ้โห เอาอ่ะ เอาอ่ะครับ โอ้โห เปลี่ยนเสื้อ อ่า เปลี่ยน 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 เปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนเสื้อกันให้แบบเหมือนเหมือนกันด้วยนะ โป้งเหน่ง เหล่าโป้งเหน่งทั้งหลาย เหล่าโป้งเหน่งทั้งหลาย ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าแบบว่าจะ twitch ทีวี โอ้โป้งเหน่งทั้งสี่ อ่า อยู่ๆเขาก็ อยากจะทำคอนเทนต์กันว่าซ่าน โอ้โห อ่า โอ้โห เอาวะ เอาวะ อันนี้คือกูโดนแล้วนะ อย่างนี้ อันนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าผมโดนแล้วนะครับ ดู มาเซตโป้งเหน่งทั้งสี่นะฮะ โอ้โห ดูดิ คนเราอยู่ๆก็อยากจะเย้าหยอกกับ killer อืม ก็มาดิครับ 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 กูโดนจุกพังนะ กั้นหน้าต่างผมก็ไม่ได้เอาไปนะ มีดสะท้อนก็ไม่ได้เอาไป โอ้ เรียบร้อย หวานเจี๊ยบ โดนนะ โดน เฮ้ย ไอ้เหี้ย แป๊บนึง ทุกคน โห แย่แล้วอะ โอ้โห แล้วโดนเซตดาบมาแล้วอยู่หน้าจอแบบเป็นอะไร เรียบร้อย โดน โดนนะ ก็กระทืบไปก่อน อ่า ขอเขตสแต็กหน่อย อือหือ ฟาดไงล่ะ เชี่ยแต่เขาปั่นไวมากเลยอะโอ้โหดู ผมโดนสตรีมเมอร์กลั่นแกล้งนะดูนะทุกคนแบบว่า เล่นเป็นโป้งเหน่งกันสี่คนอย่างนี้ อืม ก็ขอเก็บหน่อย ยังไงช่วยได้แล้ว แล้วกูตีซ้ำไงขอเก็บ stack ครับไม่เคยสนอยู่แล้ว อ่าเรียบร้อย อ่า Twitch ที วี ไม่ได้เก่งเลยอะแต่แค่แบบแต่แค่แบบมึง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 เป็นไอ้นั่นอะ เก็ตป่ะคือมึงไม่ได้เก่ง แต่มึงเป็นเหยื่อ เอ้ยเหมือนผมได้ยินเสียงเสียงเท้าตัวเองเปล่าวะ เออ แขวนแม่งตรงนี้บุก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  โอเคฮะ เดี๋ยวผมกดชาวเอาให้นะคุณชา เสาขาว ยังไงฮะ อืมดีงามพระรามแปดพระรามเก้าพระรามสี่ อ่าที่จริงผมควรหันไปฟาดนะ แต่ว่านั่นแหละฮะ นั่นแหละฮะ ยูฮู ฟาดอ่า อันนี้เหยื่อเหรอ ไม่เป็นไรครับ ผมวิ่งตามได้ มือถือเหรอ ไม่มีเสียงร้องอย่างนี้ ยังไงครับ ยังไงครับ คือผมว่ามีดน่ะ มันปาได้แย่ลง แต่ แต่ว่านั่นแหละ เราก็แค่ไม่ปามีดไง กูวิ่งตีแทน จบ เรามีเก็บของดีเอเลี่ยนอยู่ เราไม่ต้องกลัว เรามีออลงออร่า อ่า เตง เตง เฮ้ยเชี่ยกูไกลขนาดนี้ โอ้ ไม่เป็นไรครับ เราก็ อ่า แค่นั้นเอง แขวนนะแขวน แขวน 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 อืม อ้าว ยังไง กระทืบหน่อย เดี๋ยวไม่คุ้ม เขารีบวิ่งไปแล้วนี่นะ หรือคนนี้มีบิดเบือน เออ อ้าว ก็ได้ดีครับ เอาเหยื่อเหรอ โอ้โห ไม่เฟี้ยวเลย จุ๊บเม่งใส่ ดูดิ แบบ ก็ตีแม่งเลยไงล่ะ ก็ตีแม่งเลยไง เรามี perk เอเลี่ยนอยู่ เราจะไปกลัวอะไรล่ะ stack หกก็ไม่ได้เร็วนะครับ ก็ไม่ได้แย่ อืม คุณชาบอกว่าอะไรนะ เนื้อไปเล่นเกมจีบสาว อ๋อไม่ครับ เกมนั้นผมเล่นจบแล้ว แต่ผมแค่เมื่อกี้ จะไปทำให้ดูเฉยๆว่า เออ bad ending อะครับ มัน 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 อ่า มีคนอยู่ข้างบนหัวเรา แล้วเขาก็วิ่งไปช่วย เท่านั้นเอง เราก็กระทืบไปครับ เราเห็นออร่าอยู่แล้ว อู้ เนี่ยดูดิ ไม่โดนได้ยังไงก่อนคือแบบว่าไอ้เหี้ยคือ nerf มาอย่างนี้ ไอ้แว่น ไอ้แว่นกล้าพูดมาได้ว่าอันนี้คือการ buff อันนี้คือการ buff คือดูดิผมปาโดนขนาดเนี้ยเอาอะไรมาไม่โดนวะแบบแม่งวิ่งจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งจุ้งจิ้ง อ่า น่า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  น่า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  เสียเชิง อ่า คือวันนี้ตื่นมาแล้วผมรู้สึกแบบตาผมผ้าๆคุณชาไม่ใช่หรอกผมเลยแบบ เออหรือว่าเราควรเราควรแบบไปหาอะไรเล่นแทน แต่พอแบบเมื่อกี้คิดว่าจะไปเข้าวาโลโอ้โหไม่ไหวว่ะคือผมรู้สึกแบบตาผมผ้าๆ เออผมเลยแบบอืมกลับมาพี่แว่นละกันนิดนึง เอ้า อ้าวก็ไม่จำเป็นต้องไปกระทืบไหมอ่าแต่ถ้าเป็นอย่างนี้กระทืบหน่อยก็ได้ นั่นไงล่ะ มีคนวิ่งมาแล้ว เนี่ยดูดิ มันมันมันปรับอะไรของมันวะ คือแบบว่าทุกคนเห็นว่าผมปาโดนอะแต่แบบมัน โอ้โหดังเก้ง คืออะไรอะ คืออันนี้คือเราปาได้อะแต่แบบว่า เฮ้ย กูตีก็ได้ไงไม่เคยมีอีโก้อยู่แล้วตายห่าไปซะไอ้โล้น คือเห็นปะผมปาโดนเห็นเห็นอะแต่แบบเกม คือถ้าจะปรับมาอย่างนี้ไม่ต้องปรับดีกว่าปะวะ คือที่ผมพูดเลยนะแม่งแบบถ้าจะ ถ้าจะปรับมาอย่างนี้คือไม่ต้องปรับดีกว่าปะ เออของเดิมปลาแบบผมว่าดีอยู่แล้วนะ จ้าเอ๋ อ่า ปรับมาเป็นพี่แว่น ทั้งสี่อย่างนี้ อืมแล้วผมก็ไม่ได้มีรสนิยม ที่ จะต้องเก็บสี่ขนาดนั้นซะด้วยสิ เออแต่เราก็โดนเขาเล่นหนักอยู่เหมือนกัน อืม เครื่องนั้นเหรอ แล้วตอนนี้โมเดลผมมีปัญหาเลยทุกคนแม่งแบบนิ่งเลย อืม คือแบบเมื่อกี้ผมจุกจักจุกจักจุกจักคือแบบ มัน what เขาน่าจะแบบ เลี่ยงช่วยปะ อ่า เครื่องนี้จะเสร็จเหรอ เฮ้ยผมเห็น โหอันนี้ได้วิ่งมาสักไกลเลยนะ ไง ยังไง ยังไง ฮะ ยังไงก่อน
아, 간다! 차!
ยังไงก่อนก็ตายไปดีครับ
감사합니다.
เออ แหม เออแล้วโมเดลผมเนี่ยดูดิทุกคนแป๊บนึงนะ คือแบบว่า กึกกัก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 
ไม่ทันเนาะ
Clutch.
คาริเบต
อ้าวเพื่อ คืออะไร
ฮะผู้ชายทุบโต๊ะเหรอ โอ้ my god
เกิดอะไรขึ้นวะ เขา เขา เขาไม่น่าเลย
เฮ้ยคนเราก็ผิดพลาดกันได้
เขา เขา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 เกิดเพื่อ
คนเราก็ผิดพลาดกันได้ครับ
ไม่ไม่ ไม่มีใครเห็นเมื่อกี้ใช่มัน
โอ้โห เฮ้ยอันนี้ถือว่าแบบเป็นคลิปที่ดีหรือเปล่าเอ่ยคือแบบผู้ชายทุบโต๊ะ
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นอะไรทางนั้น
โอ้แล้วโมเดลผมเดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยแป๊บนึงนะ ที่จริง calibrate แล้วก็ไม่หายอ่ะ auto start หายยัง อ่าโอเค โอเคครับมา เมื่อกี้งงเลยอ่า คือต้องบอกก่อนเลยนะดูดิอันเนี้ย Twitch ที วีนะ ไม่รู้ว่าญี่ปุ่นจริงญี่ปุ่นเก๊หรือคนไทย อันนี้ผมไม่รู้นะแต่เห็นแบบนี่คือแบบอืมก็ ก็ชื่อญี่ปุ่นจ๋า อ่ะอันนี้คือหนึ่งคน สองคน อันเนี้ยคนไทย เออ แล้วแบบอยู่ๆแม่งก็เปลี่ยนมาเป็นแบบเมื่อกี้มาเป็นดาวไว้สี่คนแล้วใส่ชุดเดียวกันทั้งสี่คนเลยครับทุกคน เออไออย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ กะว่าจะแบบให้ให้แบบว่า <laughs> อย่างนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอะกะว่าจะมาให้แบบ killer แบบปวดตาเล่นหรือเปล่าใช่ปะอะไรอย่างเงี้ยเออ อุ้มนกเอยอะไรเอยขอโทษทีพอดีว่าพี่ก็ใส่แค่ระเบิดปะทุ เออนั่นแหละผมว่าที่จริงอะสอง perk เนี้ยแม่ง combo กันแล้วโคตรเหี้ยเลยนะดีมากอะเอามาฉับไวกับเก็บของดีเมื่อกี้พอเห็นป่ะพอเราตีครบแปดปุ๊บแบบผมหันควักกลับไปได้เลยนะเมื่อกี้แต่แบบผมแบบเอ้ยไม่เอาดีกว่าเราแบบผมยังแบบมีเวลาแบบประมาณว่ากระทืบเครื่องแล้วเพื่ออ่านออร่าดูว่าเฮ้ยมันวิ่งไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ยังได้แล้วพอมันล้มต่อปั๊บระเบิดปะทุผมก็ปุ้มต่อคือแบบอืม ก็ อยากจะแกล้งพี่มันก็ยากหน่อยอะน้องถ้าเกิดด่านแม่งไม่ใช่ด่านไมเคิลนะอะพูดเท่านี้ ผมผมพูดเลยนะถ้าเกิดเป็นด่านไมเคิลนะผมยอมแพ้ไอ้เหี้ยแต่ถ้าเป็นด่านอื่นอะผมก็ยังผมว่าผมก็พอไหวอยู่ในระดับหนึ่ง